เรียกว่าข่าวนี้นะฮะทำหลายคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากพุดเดิ้ลยุพดี เพื่อนสนิทของแอนนาวรินทร์หรือว่าแอนนาทีวีพูลนั้นครับได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวครับว่าเครียดหนักเพราะแอนนานั้นมีอาการผิดปกติตีสามตีสี่เดินทั่วบ้านจนคนในบ้านนั้นผวากันหมดกลัวว่านางนั้นจะคิดสั้นอีกรอบครับคือพุดเดิ้ลนะฮะได้โพสต์เอาไว้ว่าเพลียมากคือคลินิกเขาหน่อยว่าแอนนาไม่มาตัดไหมที่คลินิกแต่ไปตัดที่อื่นวันที่สิบเจ็ดที่นัดว่าต้องทำหน้าช่วงกรามแอนนาก็ไม่พร้อมทำเงินค่าจ้างเขาจ่ายกันมาเต็มแล้วเขาตามกับพุดเดิ้ลคือพุดเดิ้ลรับทุกทางจนพุดเดิ้ลเครียดไปหมดแล้วแต่ก็เข้าใจสภาพจิตใจแอนนานางคิดสั้นจนคนในบ้านนั้นผวาไปหมดช่วงนี้พักรับงานให้แอนนาก่อนนะคะนางไม่ปกติแล้วไม่หวานไม่จ้อจี้แอนนาก็รับงานเองรับจนดมยาสลบไปห้าครั้งในสองเดือนมันไม่ปกติแล้วรู้ว่าอยากได้เงินรู้ว่ามีปัญหาแต่นี่ก็หมดคำจะพูดรักแอนนาแต่อยากให้แอนนานั้นรักตัวเองมากกว่านี้ดมยาจนตีสามตีสี่เดินทั่วบ้านแปดโมงเก้าโมงก็ตื่นมาเดินวนไปวนมาคนในบ้านนั้นผวากันหมดกลัวนางจะคิดสั้นอีกคนอยู่ด้วยระแวงไปหมดแล้วแอนนาคือคนให้โอกาสพุดเดิ้ลขอบคุณที่ให้พุดเดิ้ลนั้นเป็นคนสำคัญในชีวิตไม่ต่างจากพี่น้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพุดเดิ้ลจะอยู่เคียงข้างเสมอแต่ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคืออยากให้แอนนานั้นเลิกอ่านคอมเมนต์รับพลังลบอยากบอกทุกคนว่าเรารักกันมากกว่าพี่น้องเรารักกันมากให้กันได้ทุกอย่างมิตรภาพแบบนี้หาได้ยากแล้วในทุกวันนี้ในขณะที่ล่าสุดนะครับแอนนานั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความครับว่ายอมรับว่าบางทีอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองปัญหามันมากมากมายเหลือเกินทุกวันนี้เอาธรรมะเยียวยากับคำพูดของแม่ถ้าลูกตายและแม่จะอยู่ยังไงพอแล้วนะความพ่ายแพ้ต่อไปจะสู้แล้วสังคมไม่ต้องให้โอกาสแอนนาก็ได้แต่แอนนาจะให้โอกาสตัวเองได้สู้อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้สำหรับแอนนานั้นล่าสุดเจอคลินิกศัลยกรรมประกาศตามหาตัวในทำนองที่ว่ารับเงินค่าตัวไปแล้วหายไปไหนซึ่งเร็วๆนี้นั้นแอนนาจะออกมาแถลงข่าวชี้แจงกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งก็ต้องขอให้กำลังใจทุกๆฝ่ายครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ